จับมือกันเถอะเฮ้ยไม่ให้จับมือหยุดเถอะตายัี่ต้นจะรับเช็คจับมือเลยเฮ้ยจับจับแล้วเดี๋ยวฟ้องเมียพี่แม่เมียหรอเม่เมื่อวาน เอน่นมาจนอมาดูที่นีาจยมีอาจารย์มาล้าาย่นี่จปล่อยแชมป์จับอยู่่เนื่องในวันให้จ่ายให้่อนก่นให้บ่ย่อน่าเรื่องในถือว่าเป็นคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ครับก็ในนามก็ทั้งเป็นสิ่์เก่าครับผ ครูก็ขอให้ทุกคนนะคะาตัวเราไปครูละแบบเดียวไปครูอ่าเขาอยู่เรียนไปอาจารย์ทางเรื่องงานแล้วก็ครอบครัวใครยังไม่มีแฟนใครยังไม่มีไม่มีไม่มีครยังไม่มีไม่มีแฟมใครยังไม่ต่อไม่้องจ่ายจ่ายขอสมบัตินไม่สิ่ใจได้สมดังใจทุกอย่างนะโอเคเดีวลุกเรีอนนะคะลุกมาเลย ตอน,นใจขอให้คุณจจกับประจนะครั <c oughs> บคผ้าอาจารย์ไม่เอาเปปแปให้วไม่เอาูเเอาูเอาอนคย็นป่าเดียวกันครวม็นะไม่เอา <c oughs> ไม่เอาหน้าแกกิกนชิลดี

พี <łość> ่แม่์มีความสุขแท้เป็นคนดมากเลยไม่เอางาตลยลูกตัดเลยอาอาา